มีปลาไหมวะนี่ ฮะ สวัสดีครับ อยู่ผมช่องนายเบียร์ ชาแนลครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ เย็นนี้ก็ผมก็จะมาเดินดูนาครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ไม่หนักก็พอได้ครับ เมื่อคืนฝนตก น้ำท่วม น้ำขึ้นมาจน ไหลเข้านาครับ ก็มันไม่มีทางไป ครับเมื่อก่อนตรงนี้มันจะมี ท่อครับ ท่อลอดจากตรงเนี้ย มาลงนี่ ลงเข้าท่อช่องนู้น อันนี้ ฝัง ท่อโดน น่าจะโดนขุด หรืออาจจะตันครับ ฝังไปหมดแล้ว มันเดินดูข้าวครับวันนี้ น้ำก็ พอมีครับ ทั้งข้าวทั้งหญ้า ครับ นาหวาน นี่ หว่านไว้กินเองครับ ไม่ได้ใส่ สารอะไรสักอย่างครับ ปล่อยตามธรรมชาติ ว่านานี่มีอยู่แค่ ตรงนี้ทำแค่3ไร่ครับ ทำไว้พอกินปีต่อปี เป็นนาข้าวเหนียว โอ้ หญ้าคันนาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ ว่างต้องมาตัดหญ้าละ ทั้งหญ้าคันนาทั้งหญ้าในนาข้าว บรรยากาศบ้านๆครับ อากาศยามเย็นเหมือนฝนจะตก นี่ก็จะเป็นนาดิน ดินผสมทรายครับ จะทรายก็ไม่ทราย จะดินก็ไม่ดินครับ ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนี่ก็ 2 บิ้ง 3 บิ้งนี่ก็จะเก็บน้ำอยู่นะครับ ส่วนด้านบนๆเนี่ย น้ำมันเก็บไม่ค่อยอยู่ครับ แห้ง แล้วทีนี้หญ้าก็ขึ้นเต็ม ทำแค่พอกินครับ ไม่ได้ทำขายครับ แบ่งเป็น ส่วนๆไป สวนมะม่วง สวนลำไย สวนหน่อไม้ แล้วก็นาข้าว แบ่งอย่างละ3ไร่3ไร่3ไร่ครับ โอ้ นาหญ้าเยอะจัดรกมากเลย ไม่ว่าแต่คันนาหรือกลางนา นะครับ ธรรมชาติครับ ไม่ได้ใส่สารใส่ ยาฆ่าหญ้าหรือใส่อะไรสักอย่าง ยามเย็นครับ ทำก่อนเขา แต่ข้าวยังไม่ออกรวงเลยครับ แต่ไม่รู้ข้าวอะไรครับแต่เป็นข้าวเหนียวต้องถามตาตาเป็นคนเอาข้าวมาใส่ ดูของเขาเลย ข้าวเริ่มออกแล้วทั้งข้าวทั้งหญ้าเหมือนกันครับ นาแถวนี้ อาศัยน้ำฝนเท่านั้นครับ ช่วงไถนาปั่นนาก็จะเป็น ไถแห้งปั่นแห้งครับ ชาวบ้านผมเขา แล้วแต่เจ้าครับรถไถ บางเจ้าก็ไถปั่น800ไถ300ปั่น500บางเจ้าก็ ไถปั่น900ครับ ไถ350 ปั่น550แล้วแต่ครับ ไม่มีใครไถปั่นไม่มีใครต่ำแถวบ้านผมไม่มีใครต่ำกว่า700ครับ คือ700 800 900แล้วแต่เจ้าครับ น้ำมันก็แพง ถามว่าไถปั่นเนี่ยมันได้ไหมมันก็ได้ครับ สำหรับคนขับรถไถ บรรยากาศยามเย็นกลางทุ่งนาครับ มาด้านบนๆนี่ นี่ครับ บิ่งไหนที่มันอยู่สูงๆกว่าเขาก็จะน้ำมันก็จะเก็บไม่ค่อยอยู่ครับ น้ำมันก็ไหลไปที่ต่ำหมด มันเป็นนาทรายแบบจะทรายก็ไม่ทรายจะดินก็ไม่ดินครับ เสียงฟ้าร้องครับ ฝนจะตกอีกแล้ว โอ้ บิ่งนี้จะได้ข้าวกินไหมเนี่ย เหมือนกับ ดูเหมือนว่า หญ้าจะเยอะกว่าข้าวนะครับตอนนี้ <laughs> บิ่งเนี่ย หญ้าทั้งนั้นดอกหญ้าทั้งนั้นครับ นาแถวบ้านผมเป็นนาบิ่งเล็กครับมันไม่ใช่นาแบบ บิ่งใหญ่ๆเหมือนที่อื่นเขาครับ ไม่ว่าจะของใครครับแถวบ้านผม มันเป็นนาแบบ นาขั้นบันไดครับ มันเป็นนาแบบ คน แก่คนเฒ่าตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเขาแบบทำไว้ครับมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เฮ้ หญ้าจะเยอะกว่าข้าวอีกครับนี่นี่คือกลางนานะครับนี่ เนี่ย โอ้มีแต่หญ้าครับ ปีนี้จะได้กินข้าวไหมเนี่ย แต่ สองสามบิ่งล่างก็คือ พอได้ครับ ก็หญ้าก็ไม่ค่อยมี ผมก็พอได้ข้าวอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบิ่งบนสุดก่อนครับ ขนาดบิ่งนี้ยังหญ้าเยอะขนาดนี้บิ่งบนจะเหลือไหมเนี่ย น้ำยังเก็บไม่ค่อยอยู่เลยครับ นี่ครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนไหม ดินแห้ง น้ำคลองด้านล่างจนท่วมคลองล้นถนนเข้าสวนแล้วครับ ตรงนี้ยังดินยังแห้งอยู่เลย ครับ นี่ก็เป็นหลังสวนป่ามะม่วงหินมะพร้าน นี่ครับขนาดขุดแบบ ให้ น้ำไหลมาตามร่องนี่ครับ นี่ปลูกหญ้าเนี่ยไม่ได้ปลูกข้าว <laughs> พูดเล่นครับหยอกหยอก หว่านข้าว แต่หญ้าเยอะกว่าข้าวครับนี่คือบิ้งบนสูตร นาผมมีทั้งหมด3ไร่ก็จะมีกี่บิ้ง1 2 3 4 5 6 7 8บิ้งครับ ลองคิดดูครับ3ไร่8บิ้ง ว่าบิ้งมันจะเล็กขนาดไหน คันนาหญ้าเลยครับเยอะ เดี๋ยวต้องได้มาตัดหญ้าคันนาอีกเลยครับนี่ อันนี้คือ พ่อกับแม่ผมถอนหญ้า มันทิ้งไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ ถอนไม่ไหว เยอะจัด นี่ครับชีวิตบ้านๆชีวิตเด็กบ้านนอก มันเป็นอย่างนี้แหละครับ วันๆก็ ตกเย็นมาก็มาดู ข้าวมาดูนา หรือว่ามาดูหญ้าก็ไม่รู้ครับ เพราะหญ้าเยอะจัด นี่คือเป็นป่ามะม่วงหิมพานต์ ปีนึงก็ได้เยอะอยู่นะครับมะม่วงหิมพานต์เนี่ย ช่วงนี้มะม่วงถูกครับ ถ้าเก็บแล้วตากแห้งแล้วไปขายทั้งเมล็ดแบบที่ยังไม่ได้ปอก ปีนี้ผมขายอยู่ที่ โลละ35 บาทครับที่ขายไปนะ โลละ35 บาท ปลูก3ไร่ก็ได้พอได้เห็น เงินหมื่นกับเขาอยู่บ้างครับ ไม่หมื่นก็เกือบหมื่นครับ มะม่วงหิมพานต์3ไร่ มันดกเป็นบางต้นครับ บางวิ่งก็แบบ ข้าวมันใบเหลือง รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ เนี่ยใบมันเหลืองหมดไหม แบบใบเหลืองแบบเหมือนกับ ใบมันเหลืองไหม้ๆครับ ลงไปดูใกล้ๆกัน ครับ ใบมันจะออกเป็นเหลืองๆไม่ไหม้อย่างเงี้ย นี่มากับแม่บ้าน แรกผมว่าผมจะมาคนเดียว แม่บ้านอยากมาด้วยครับ นู่นเขาก็ นาเจ้าเอ๋ยเขาก็เริ่ม เย็นมาหลังเลิกงานเขาก็เริ่มมาตัดหญ้าหลังเลิกงานจาก5 โมงเย็นครับงานประจำ ก็มาตัดหญ้าคันนา เดี๋ยวผมก็ว่าจะมาตัดอยู่ ตัดก็ยังอาจจะ หยุดงานวันนึงหรือว่าจะมาตัดตอนเย็นเดี๋ยวดูกันครับ หญ้ามันเยอะกว่าข้าวครับ ปีหน้าผมว่าผมจะใส่ปุ๋ยหรือ พ่นยาฆ่าหญ้าก่อนหว่านหรือยังไง ใครรู้วิธีบอกหน่อยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงก่อน ไม่ให้หญ้ามันขึ้นเยอะขนาดนี้ครับ ข้าวมันถี่เกินไปหรือเปล่าก็ไม่ถี่นะกำลังพอดี ไม่ถี่ไม่ห่างเนี่ย ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับกับช่อง นายเบียร์ ชาแนล ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ